ความสำเร็จเนี่ยนะมันมีด่านของมันอยู่นะสิบด่านว่าคุณอยู่ตรงไหนนะฮะด่านแรกนะเขาเรียกว่าสี่แยกท้อแท้ทุกความสำเร็จคุณต้องเจอความท้อแท้ก่อนจะแบบปุ้งปุ้งปุ้งสำเร็จเย่จบไม่มีด่านนี้จะมีแต่คนบอกไม่ work หรอกพ่อแม่มาถึงก็แบบโอ้ไม่มั่นคงหรอกคนส่วนใหญ่ก็อาจจะเลี้ยวกลับบ้านถ้าคุณผ่านสี่แยกท้อแท้ไปอย่างที่สองคุณจะเจอศาลาถอดใจตรงนี้จะมีคนที่แบบเคยมี passion นั่งอยู่เต็มไปหมดเลย passion แม่งก็เป็นเงินไม่ได้ passion แม่งสุดท้ายตอบไม่ตอบโจทย์ชีวิตหลายคนก็จะแบบกูเคยมีฝันแต่วันนี้ฝันมันจางหายไปหมดเรียบร้อยแล้วคนก็จะนั่งพักอยู่ตรงเขาเรียกศาลาถอดใจเพราะว่า passion เป็นเงินไม่ได้ไม่จริงถ้าคุณชนะจากด่านนี้คุณจะไปเจอด่านที่สามด่านสามเนี่ยคุณจะไปเจอเขาเรียกเนินเปรียบเทียบมองซ้ายเพื่อนแม่งก็รวยมองขวาคนอายุน้อยกว่าแม่งประสบความสำเร็จแล้วเจอแต่คนที่แม่งเก่งกว่าเราทุกวันนี้เปิดโซเชียลไปเป็นไงเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ก็ร้อยล้านเนี่ยก็ร้อยล้านเนี่ยก็ร้อยล้านที่หาเงินง่ายชิบหายร้อยล้านจริงว่าก็ไม่รู้เราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กลงนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจถ้าคุณเจอเนินเปรียบเทียบคุณเดินไปต่ออันนี้คุณก็จะเจอเขาเรียกว่าป่าดงดิบคอมเมนต์อันนี้จะเต็มไปด้วยพวกคอมเมนต์กากๆใครจะซื้อวะฝันไปเหอะทุกหนทางของความสำเร็จคุณต้องเจออะไรแบบนี้เยอะด้วยถ้าทะลุไปได้คุณจะไปถึงครึ่งทางละอันนี้เขาเรียกว่าบึงแห่งความกลัวแล้วถ้าเดินต่อแล้วมันล้มเหลวล่ะมันจะเสียเวลาไหมเพื่อนฝูงจะแซงไปหมดแล้วหรือไม่นะครับความกลัวจะเริ่มวิ่งเข้ามาซ้ายขวานู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดว่าคุณยังผ่านตรงนี้ไปไม่ได้คุณก็จะถอยกลับไปอยู่ใน safe zone แต่ถ้าคุณทะลุตรงนี้ออกไปได้คนก็จะไปเจออีกที่หนึ่งตรงนี้เจียวจ้าวหน่อยคุณจะไปเจอตลาดคนรู้เยอะไอ้พวกอีโก้เนี่ยเดินเต็มตลาดเลยกูรู้วิธีนี้ดีกว่ามึงมึงไปเล่นบิตคอยน์ดีกว่านั่งทำแบบนี้ไม่ได้ตังค์หรอกคนอื่นเขารวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่ต้องสนใจอ่ะเดินต่อคุณก็จะไปเจอเขาเรียกคำนี้ภูเขาแห่งความล้มเหลวทุกความสำเร็จคุณต้องผ่านความล้มเหลวสองครั้งเนี่ยอย่างน้อยนะฮะอันนี้ basic สุดๆ สามสี่ ครั้งห้าครั้งนี่เรื่องธรรมดาคุณก็จะไถขึ้นไปแล้วก็ล่วงลงมาไถขึ้นไปแล้วก็ล่วงลงมาไถขึ้นไปก็ล่วงลงมาเหมือนมันจะเสร็จแล้วมันก็จะไม่เสร็จอีกต่อไปปุ๊บคุณก็จะเจอเขาเรียกว่าทะเลทรายไร้แรงบันดาลใจทุกเช้าตื่นมานี่จะไม่อยากทำอะไรแล้วมันจะถอดใจนะครับอยากจะหาอะไรมาเติมเต็มโอ้ยเมื่อไหร่กูจะเอาอะไรมาเติมชีวิตกูได้สักทีถ้าคุณผ่านมาแปดด่านได้โอ้โหนี่คุณเทพมากนะคุณจะเข้าด่านที่เก้าเขาเรียกว่าหุบเขาเกือบสำเร็จไอ้ตรงจะสำเร็จเนี่ยมันจะถึงจุดเกือบจุดเนี้ยคนจะถอดใจเป็นจุดสุดท้ายทุกอย่างมันจะท้าโถมเหมือน big monster นะครับไอ้ตอนเกือบสำเร็จเนี่ยนะมันเป็นจุดที่คนถอดใจเยอะที่สุดคุณไม่รู้หรอคุณเดินอีกไม่กี่ก้าวถ้ากัดฟันไป